สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวศักดิ์เขยใต้อีกเช่นเก่าเช่นเคยนะครับ มื้อนี้ก็เข้ามาสวนบ่าวเอกนะครับ ฝนตกกำลังหยุดพี่น้อง นี่ของเสี่ยน้อยนะครับ กระรอกกินจะหมดแล้ว ของไอ้น้อยบ่ได้เอาให้เขาเบิ่งบ่มื้อนั้น รูดทีเดียว เสี่ยเอกนะครับมื้อนี้ ป๊อด ดกบ่ดกพี่น้องเอ้ย นี่คือกระรอกกัด หน้าที่ช่วงนี้ก็คือ ตีกลองร้องเพลง <laughs> เฝ้ากระรอก <laughs> ไล่กระรอกอย่างเดียว เอ้ย ดกนะครับ ปีนี้ ของเสี่ยน้อยก็ดกนะครับ คักคักคัก พี่น้องให้ซูมให้เบิ่ง ดกบ่พี่น้อง จักหน่วยต้นนี่ โอ๊ด 30 กว่าพี่น้อง ต้นนี้จักปีวะ 6 ปี 6 เนาะ 6 ปีนะครับ ไผว่าปลูกทุเรียนตีนป่ายางบ่ได้ มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง อยู่กับการบริหารจัดการนะครับ อยู่กับการดูแลพี่น้อง เต็มไปเบิดครับ ยังบ่ทันได้ตัด ตัดมื้อวาน มาเบิ่งเอาออก 30 ลูกนะครับ ได้ 30 ลูก ได้บ่หลาย ราคา 100 กว่าบาทนะครับ เงาะพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อเพิ่น รอกินสิเบิดแล้ว หน้าที่ก็คือเฝ้ากระรอกครับ ตีกลองร้องเพลง นี่คือกลอง เทื่อสิลงกล่องได้พี่น้องเอ๋ย บ่ง่ายเด้อครับ เนี่ย เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ทักมาครับ ไผว่าปลูกทุเรียนตีนป่ายางบ่ได้ บ่ตายเพราะต้นพี่น้อง งามซ้ำนะครับ ขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการนะครับ งาม มีฮอดบักเงาะ กินที่บักเงาะ
เงาะเหลือกระรอก
เงาะเหลือกระรอกครับ นี่ก็กลองนี่พี่น้อง นี่คือกลองนะครับ กลองร้องเพลง บ่ขึ้นฮ้านลงเว้ย
เดี๋ยวไปให้ลูกน้องมาขึ้นเอา ไปกิน แบ่งกันกิน มันตึง เอาเป็นมันไกลๆ ก่อน
ไปเบิ่งต้นใหญ่เพิ่นก่อนพี่น้อง พามาเบิ่งครับพี่น้อง ป่ายางอยู่ข้างบนนะครับ คือป่ายาง 6 ปีนะครับ ทุเรียน 6 ปีพี่น้อง โอ้ เจ้าของไปไสเนาะ แปลงนี่เนาะ ทุเรียนธรรมชาตินะครับนี่ อ๋อ ทุเรียนธรรมชาตินะครับ ทุเรียนบ่มีคนดูแลพี่น้องฝ่ายนี่ โอ้ มีแต่ลูกงามๆ ว่ะ ลูกสวยๆ นะครับ ตัวนี้ของเสี่ยน้อยนะครับ นี่ครับ ของเสี่ยน้อยนะครับ เจ้าของอยู่บนพี่น้อง อยู่อีสาน บ่มาจักเทื่อ มีแต่มาเอา อ๋อ น้ำสวยพี่น้อง นี่คือตีนป่ายางนะครับ อยู่ข้างบนก็ป่ายางเพิ่นโค่นยางออก เพิ่นปลูกขึ้นไปอีกพี่น้อง ปลูกขึ้นไปอีกนะครับ สมัยแต่ก่อนยางแพงพี่น้อง กับปลูกยางกันทั้งนั้นนะครับ พอยางถูกก็โค่นยางปลูกทุเรียนนะครับ เพราะมันเป็นโรค บ่มียางก็เป็นโรคได้คือกันครับพี่น้อง ของบ่าวเอกนะครับ น้ำสวยนะครับ ใบสวย น้ำสวยกริบ ดกนะครับ ที่แล้วที่ผมมาถ่ายนะครับ คลิปแถวแรกๆ มาถ่ายเป็นใส่ไตรโคเดอร์มานะครับ บ่เคยขาดครับแปลงนี้ หอบพี่น้อง สวยนะครับ ต้นนี้ก็ประมาณเกือบ 30 ครับพี่น้อง แม่ นี่ต้นใหญ่ของเพิ่น คือเพิ่งเริ่มปลูก คักคักคัก ต้นใหญ่นี่ดกคักพี่น้องเอ้ย ไม่สู้ไหมเบิ่ง อันดำๆ จุดๆ แม่นเบิดอะพี่น้อง พูน อาจจะ100ลูกนะครับ100ลูก โอ้ ต้นเล็กของเพิ่นพี่น้อง เป็นทุกต้นนะครับ เป็นทุกต้น โอ้ต้นนี้ลูกใหญ่ครับเว้ย พี่น้อง มาซากิซูม เบิ้งนะครับ ลูกเกลือ ต้นครับ หมูใหญ่บันไดพี่น้อง ที่อายุได้นะครับอยู่กับการบริหารจัดการอยู่กับการดูแลนะครับ ถอดออกไปแล้ว30ลูกนะครับ ถอดหัวออกไป มีเบิดครับล่องกองบังเงาะ อยากลำไรอัน กระรอกนี่แหละพี่น้อง นี่มาตัดมือได้ฮะ
มันที่25
25ที่25นะครับ ของเสียเอกก็เสียลงแล้วลูกสวยๆนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้สำนีสักก่อนพี่น้องเดี๋ยวเวลาตัดเดี๋ยวบอสัก15อัปเดตให้เบิ่งใหม่ ดกนะครับดกก็ของลูกอุ๋งปีนี้